สวัสดีครับ House of Car Phuket วันนี้ผมเซลบินจะมาแนะนำการใช้งานรถเบื้องต้นของรถ Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด LTZ เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ระบบ Ecotec นะครับ ในส่วนของล้ออะไหล่ก็อยู่ทางด้านท้ายนะครับ และอุปกรณ์เครื่องมือก็จะอยู่ทางด้านใต้นี้นะครับ รถคันนี้รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สโซฮอล์นะครับ จะเป็น เก้าหนึ่ง หรือ เก้าห้า ก็ได้นะครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ นี่ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถราคาประหยัดฟังก์ชันครบครันเลยนะครับ ระบบการสตาร์ทเป็นแบบ Push Start นะครับ กดปุ่มตรงนี้เลยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถ control ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ทางด้านขวามือนี้ก็ไว้เปลี่ยนโหมดฟังก์ชัน เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะครับ ส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ด้านซ้ายสุดนะครับ บอกวัดรอบนะครับ ตรงกลางก็จะบอกอุณหภูมิห้องเครื่องและปริมาณน้ำมันนะครับ และเลขกิโลเมตรที่วิ่งไปนะครับ ทางด้านขวามือสุดก็จะเป็นเกจ์บอกวัดความเร็วนะครับ ก้านทางด้านซ้ายมือก็เป็นตัวเปิดปิดก้านปัดน้ำฝนนะครับ ในส่วนของก้านขวามือนะครับ control ระบบไฟและไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ปุ่มตัวนี้ก็เอาไว้เปิดและล็อกรถนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ ก็สามารถเล่นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ หรือว่าจะเล่น ซี ดี นะครับ สามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ระบบแอร์ก็จะ control ผ่านปุ่มตรงนี้นะครับ เบรกมือก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ระบบปรับกระจกนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ก็ผมเซลบินก็ขอจบการแนะนำการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ หากลูกค้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ